ดีค่ะ
ครับสวัสดีคุณติตาครับ
ค่ะคุณอธิบดีคะการดำเนินการหลังจากนี้ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชต่อทางมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าเนี่ยจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปคะ
คือวันนี้ผมกำลังเดินทางเข้าไปไปดำเนินการตรวจสอบทั้งหมดนะฮะให้เอาตัวรูปพรรณทั้งหมดที่ให้ระยะให้ระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยมาแสดงนะถ้าไม่มีผมก็ยึด
ค่ะ ค่ะ
เข้าเป็นของกลางนะครับคราวนี้ผมจะเล่าเรื่องมูลนิธิให้ฟังนิดไอ้มูลนิธิอันเนี้ย เดิมทีมันอยู่ที่หัวหินมีคณะกรรมการอีกชุดหนึ่ง แล้วมาเปลี่ยนแปลงใหม่มามีคุณ อ่า จันแสงเนี่ยภรรยาของคุณเอ็ดวินเป็นกรรมการและมีผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยคนแล้วก็ทนายคนสามคนเป็นกรรมการมูลนิธิมีแค่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
และคุณเอ็ดวินเนี่ยได้โดนดำเนินคดีมาแล้วสองครั้ง ครั้งแรกเนี่ยอัยการสั่งไม่ฟ้องเมื่อปีสี่สี่และปีสี่เจ็ดเนี่ยโดนอีกครั้งแล้วก็ศาลฎีกาตัดสินเมื่อปีห้าสามจำคุกแปดเดือนแต่รอลงอาญาปรับสองหมื่นบาท
ค่ะ
นะแล้วที่เขาเลี้ยงสัตว์ป่าที่ว่าเอามาดูแลรักษารักษาเนี่ยผมถามว่าสัตว์มันทำไมมากขึ้นมากขึ้นมันทำไมไม่เอาไปปล่อยหลังจากแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทำไมไม่เอาสัตว์เหล่านี้ไปปล่อยอย่างแมวดาวเนี่ยหกเจ็ดตัวเนี่ยใครจะมารักษาทีหกเจ็ดตัวล่ะที่เห็นที่เหินชะมงชะมดทั้งหลาย
ค่ะ
ไอ้พวกนี้ไปดักออกมาจากป่าเนี่ย มันใกล้เขตอุทยานที่ต่างๆทั้งนั้นน่ะและไม่มีหลักฐานการครอบครองอ่ะแล้ววันนี้เงินรายได้มูลนิธิเอาไปทำอะไรห้าหกแสนบาท และโรงที่พยาบาลสัตว์ดูช้างเชิงก็ไม่มีสัตวแพทย์อยู่ประจำ นานๆไปเอาใครมาคนสองคนก็ไม่รู้แล้วตั้งก็ไม่ได้ขออนุญาต และสัตว์ตายให้ยุงให้ยาเกินขนาดเกินอะไรไปคุณเอ็ดวินก็ไม่เป็นสัตวแพทย์ และใครตายสัตว์ตายใครรับผิดชอบ
ค่ะ
และที่ไปกล่าวหากรมอุทยานนี่ผมจะแจ้งความดำเนินคดีด้วยขนาดนี้ไปหาว่าทารุณสัตว์เกิดก็คุณไปตะโกนไล่ลิงเองลูกน้องคุณเนี่ยพวกพวกอาสาสมัครไปตะโกนโวยวายลิงก็แตกตื่นเนี่ย
ค่ะ
ที่จะไปจับยังไงจะยิงยาลูกยายาดอกยาสลบยิงท้ายทอยเกิดลิงมันตกใจหันหน้าไปโดนลูกตาปากกรมอุทยานก็พลอยซวยไปอีก เขาก็พยายามเต็มที่แล้วไม่มีใครไปทารุณสัตว์หรอกเขาพยายามจะจับแบบนิ่มๆใช้สมเนี่ย
ค่ะ
ต่างชาติก็ใช้วิธีการแบบเดียวกัน แล้วจะไปให้ข่าวทำให้กรมเสียหายมากวันนี้
ค่ะและจำนวนสัตว์ทั้งทั้งร้อยกว่าตัวที่ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเข้าไปตรวจพบตอนนี้อยู่ในความดูแลของใครบ้างแล้วคะ
คือสัตว์เนี่ยยังเอาออกไปหมดเพราะเจ้าหน้าที่อาสาเขาไม่ยินยอมต่อต้านเนี่ย
ค่ะ
คือจะรู้ทั้งไปถึงกลางเนี่ยผมก็พยายามไม่จับกุมข้อหาขัดขวางก็พยายามจะเอาเฉพาะสัตว์ และสัตว์อันนี้เราติดแล้วเราก็ไปปล่อยพอแล้วมันไม่ ตรงนี้ถ้าไม่มีป่วยป่วยอะไรแล้วมีเหลือไม่กี่ชนิดหรอก
ค่ะ ตอนนี้ยังมียังมีสัตว์ป่าที่อยู่ในความดูแลของทางมูลนิธิอยู่อีกไหมคะท่านอธิบดีคะ
อ่า ก็มีฮะที่เขามีถูกต้องอย่างช้างเนี่ยคุณไปดูจะช้างอ่ะตายคาที่อ่ะ
ค่ะ
หลังคาก็ไม่มีตากแดดก็อยู่อย่างนั้นมาน่ะ
ค่ะ
ผมถามมามาจากไหนลูกช้างตัวเล็กเนี่ยก็บอกว่ามีฝรั่งบริจาคซื้อให้ที่ ก็โยนอาหารให้กินหมดไปวันวันวันช้างมันต้องเล่นน้ำตรงนี้หนองน้ำ หลังคาก็ไม่มีผมไม่รู้ว่ามันทรมานสัตว์หรือดูแลสัตว์ที่นั่นน่ะ
ค่ะ
คุณลองไปดูดิคุณอธิตาคุณลองเข้าไปดูดิ
ค่ะ
แล้วไปเช่าที่วัดอยู่แล้วเอาลิงไปปล่อยเอาชะนีไปปล่อยเกาะของกรมชลประทานที่ใช้ที่จากป่าไม้นี่ผมต้องไปเข่งกรมชลประทานนี่ เช่าพื้นที่จากกรมป่าไม้ไป แล้วไปปล่อยให้จะเลี้ยงชนงชะนีในเกาะเขาก็ร้องมาขี้เคอเรี่ยราดกันบนเกาะ
ค่ะตอนนี้ยังคงมีมุมมองที่แตกต่างกันอยู่ระหว่างทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและทางมูลนิธิซึ่งเขาก็มีการยกข้อกล่าวหาอ้างขึ้นมาบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะไปกลั่นแกล้งเพราะว่าถูกเปิดโปงในเรื่องอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการนำสัตว์ป่าออกไปขายตรงนี้ทางอธิบดีจะชี้แจงในข้อกล่าวหานี้อย่างไรคะ
คุณก็ระบุมาที่ว่าใครเอาสัตว์ป่าไปขายอย่าพูดเป็นรวม เจ้าหน้าที่คนไหนที่เอาสัตว์ป่าไปขายคุณระบุมาเลย
ค่ะ
ผมจะไม่เลี้ยงเลยเจ้าหน้าที่คนไหนที่ไปหากินเอาสัตว์ป่าไปร่วมมือซื้อขายกับเขาอะ
ค่ะ
อย่าไปกล่าวลอยๆอย่างนี้ภาพรวมกลุ่มคนที่ดีเขาเสียหาย พูดไปเรื่อยเตะหูรูดอย่างนี้ไม่ได้คุณมาอยู่ประเทศไทยต้องต้องเคารพกฎหมายไทยอย่างนั้นฝรั่งท่องเที่ยวอื่นๆเข้ามาจะคิดจะมาทำมาลักษณะคุณได้ไหมมาเปิดทับท่าเปิดนู่นเปิดนี่แล้วเงินบริจาคทั่วโลกเข้ามาเต็มหมด
ค่ะ ค่ะ
โรงพยาบาลสัตว์เครื่องมือก็เพิ่งซื้อมาเมื่อวานมั่งใหม่ๆราคายังไม่แกะออกมาถ้ามาโชว์นิดนึง แล้วคุณก็ไม่จบสัตวแพทย์ผ่าตัดเป็นมันก็ไม่เป็น
ค่ะ
แล้วมาบอกดูแลสัตว์อะไรอ่ะ
ค่ะแต่ว่าวันนี้ท่านค่ะ
แล้วใบครอบครองใบครอบครองมาคุณก็โชว์ไม่หมดโชว์ขยักขย่อนผมบอกวันนี้คุณต้องเอาตัวจริงนะสำเนาผมไม่เอานะ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณปลอมไปเอกสารไปเอาที่อื่นมาสวมมันคงจะโดนสองเด้ง
ค่ะแล้วถ้าเกิดวันนี้ถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วยังไม่ได้นำเอกสารตัวจริงมาแสดงท่านจะดำเนินการอย่างไรต่อไปคะ
ผมยึดหมดอ่ะผมก็ยึดหมดอ่ะ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณค่ะคุณดำรงพิเดชอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะวันนี้จะเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งสำหรับที่มูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าหลังจากที่มีการเข้าไปตรวจยึดสัตว์ป่ามาแล้วรอบหนึ่งนะคะแล้วก็มีกรณีการเปิดเผยภาพ การทำงานของเจ้าหน้าที่และมีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นการทารุณสัตว์แต่ว่าทางอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ยืนยันถึงการทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นร้อนอีกประเด็นนั่นก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ